มังกร มีน พิจิก พฤษภกรกฎกุมแล้วก็ตุลนะคะ ดวงโคตรรวยเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะมานอกสถานที่นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังอ่านให้ได้เหมือนเดิมนะคะอ่ะคำทำนายนะคะ เป็นของอาจารย์เบิร์ตธีรพงศ์นะคะ อาจารย์ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ ย้ำนะคะ มังกร มีน พิจิก พฤษภกรกฎนะคะ กุมแล้วก็ตุลนะคะ เหยียบให้มิดเลยนะคะว่าเพราะว่าดวงคุณเนี่ยจะโคตรรวยเลยนะคะ ดวงเนี่ยนารีเนี่ยเขาเรียกว่า อุปถัมภ์นะคะ แล้วก็เตรียมหมดเคราะห์หมดกรรมนะคะ เริ่มต้นดวงใหม่นะคะ จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามานะคะ แบบไม่ยั้งเลยนะคะ และก็ช่วงประมาณปลายปีนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาอีกมากมายนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของการจับเงินจับทองกันบ้างดีกว่า การจับเงินจับทองของมังกรมีนพิจิกพฤษภกรกฎตุลนะคะ ก็คือมีเกณฑ์จับเงินจับทองปังมาก จะไม่มีคนมาขวางทางรวยได้เลยนะคะ อีกนิดนึงนะเสน่ห์แรงขึ้นมากนะคะ ช่วงนี้ผัวรักผัวหลงนะคะ ชี้ทางไหนไปทางนั้น เราก็แบบว่าใครที่มีไฝหรือว่ามีอะไรที่อยู่ตรงแขนหรือตรงมือนะคะ ดวงจะแรงปังมากๆเลยอะใครที่อยู่ในราศีต่อไปนี้นะคะ คือมังกรมีนพิจิกพฤษภกรกฎกุมแล้วก็ตุลนะคะ กดสาธุน้อมรับคำทำนายมานะคะ ขอให้คุณเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ โชคดีรับทรัพย์ก้อนโตนะคะ อย่าลืมไปติดตามอาจารย์แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็น้อมรับคำทำนายมาด้วยนะคะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ ข้าวมาแล้ว